หันธรรมยังภารสุตตคาถาโยภนามาเส
ภาราหะเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ ภาราหะโรจะบุคโล บุคคลแหลเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก ภารานิเคปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิกิปิตวาคารุงภารัง พระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อายังปารังอนาทิยา ทางไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสามุลังตัณหังอภุยา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก นิจาโตปรินิพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ